สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับน้องฝนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฝน มาตามต่อมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ฝนได้มาทำสัญญาบ้านลูกค้าที่ตำบลมะมุอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองนะคะ วันนี้รถอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ฝนก็จะทำเรื่องมาส่งรถเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศส่งรถแต่ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศการส่งรถนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับลูกค้านิดนึงนะคะเพราะเคสนี้นะคะเป็นลูกค้า ทำอาชีพต้องเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ด้วยหลายๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่มีเครดิตด้วย แล้วบ้านก็ใช้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ใช่ไหมคะใช่แล้วแม่ไปเห็นรถคันนี้ได้จากที่ไหนคะ
จากที่เต็นท์ที่ชุมพร
ใช่ค่ะก็คือมีรู้จักกับน้องในเต็นท์นะคะ แล้วก็ได้เข้าไปดูนะคะ แต่เผอิญช่วงนั้นน้องเขาติดธุระนะคะ แล้วก็ทำเป็นฝนได้มีเรื่องการประสานต่อในเรื่องณตรงนี้มานะคะ ในงานบริการโอเคไหมคะแม่เป็นไงบ้าง
โอเคค่ะก็ไปถึงเขาก็น้องแจนเขาก็ต้อนรับเป็นอย่างดี
นะคะแล้วก็ ทางพวกเราก็ในส่วนตรงนี้ก็คือถือว่าเอกสารยุ่งยากมากไหมคะแม่
ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่
เนาะก็คือมันมีอาจจะมีล่าช้าบ้างด้วยการติดต่อดีกว่าเราบอกอย่างนี้แต่ว่าการอนุมัติถือว่าเร็วนะคะในเคสนี้นะคะ
ใช่ใช่ เร็ว
แล้วตอนนี้แม่ประกอบอาชีพอะไรหลักๆอยู่
ก็ทำสวน
ทำสวนเนาะ
แล้วก็ค้าขายด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ แม่ในตัวน้องฝนเอง แล้วก็ในนามของเต็นท์เองนะคะ ก็ขออวยพรให้แม่นะคะถูกรางวัลที่1กับรถคันนี้เลยนะ แล้วก็ขอรถคันนี้เป็นรถขนเงินขนทองก็แล้วกันเดินทางไปตรงไหนก็ขอให้ขนเงินกลับบ้านตลอดเส้นทางนะคะแม่ขอบคุณมากค่ะวันนี้ขอบคุณจริงๆ ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย